ครับก็ ต้องสวัสดีทางท่านศึกษาธิการจังหวัด ท่านผอเขตพื้นที่ประถมและมัธยมนะครับ วันนี้ก็ ต้องเป็นมีเรื่องที่ต้องพูดคุยกับท่าน หลายเรื่องนะครับ แต่เรื่องที่จะพูดเหล่านี้ผมต้อง ขออภัยพวกเราก่อนที่ เราได้ดำเนินการมาใน เรื่องของการที่จะสอบดำเนินการสอบแข่งขันตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้นะครับกกสก็ได้มีมติบางส่วนออกมาอีกอันเนื่องมาจาก กระแสที่เราได้ ชี้แจงกระแสที่เราได้ดำเนินการคิดว่าการสอบแข่งขันตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งนี้ บอกว่า จะต้องไม่มีผู้ที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพสามารถมาสมัครได้ นะครับก็เป็นกระแสของสังคมที่ ออกอาการที่ไม่ค่อยจะดีกับกับพวกเราแล้วก็ แต่ก็ยังมีแนวทางแก้ไขว่าจะแก้ไขอย่างไรที่จะทำความเข้าใจกับทาง ผู้ที่ ไม่ไม่ค่อยสบายใจกับการทำงานของเราที่เกี่ยวกับการที่มีไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูก็มาเป็นครูได้ก่อนอะไรทำนองนี้นะครับก็คิดว่าการประชุม หลังจากที่มีประเด็นปัญหาขึ้นมาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและก็คณะทำงานของกกสที่ประชุมวันนี้ก็ได้ลงมติ ที่สำคัญสำคัญว่าจะหาทางออกในเรื่องนี้กันยังไง ผมเข้าใจครับว่ามันต้องเกี่ยวข้องและก็มีความยุ่งยาก กับท่านผอเขตพื้นที่ทั้งประถมและมัธยม แต่เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นก็อยากจะบอกพวกเราว่าเราก็ต้องมาร่วมมือกันกอดคอกันที่จะแก้ปัญหาให้ดีที่สุดยังไงนะครับมันยังมีช่องว่างมันมีเวลาว่างอยู่ช่วงหนึ่ง ที่คิดว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้นะครับทั้งในเรื่องของการที่จะมาสมัครได้หรือเปล่าหรือจะมีลดในส่วนของสาขาอะไรลงไปบ้างก็เดี๋ยวจะให้ท่านบุญรักษ์ได้นำเสนอผลการที่ประชุมกกสเร่งด่วนในตอนเช้านี้ว่าทางกกสได้อนุมัติอย่างไรบ้างครับผมขออนุญาตให้ท่านบุญรักษ์ได้นำเสนอตรงนี้ต่อไปเลยครับ
ครับเรียนท่านเลขาธิการแล้วก็ท่านผู้ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาการจังหวัด ท่านผู้อำนวยการเขตแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ อยากเรียนอย่างนี้นะครับว่า มติที่ประชุมของกกสใน เมื่อช่วงเช้าเวลาแปดนาฬิกานั้น ก็เนื่องจากว่าสิ่งที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในมาตรฐานตำแหน่งครู ยังไม่เป็นที่เข้าใจในเหตุและผลความจำเป็นของหน่วยงานผู้ใช้ คือสพฐนะครับว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องได้ครูที่ ตรงกับสาขาวิชาแล้วก็มีคุณภาพด้วยแต่เนื่องจากสังคมนั้นยังตามเรื่องนี้ไม่ทันนะครับมติที่ประชุมกกส จึงได้กำหนด ยี่สิบห้า สาขาวิชานะครับ ที่จะกำหนดให้ไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพ นะครับจากการเปิดสอบทั้งหมด หกสิบเอ็ด สาขาวิชาทั่วประเทศของสพฐนั้นก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับคือกลุ่มที่ต้อง มีใบประกอบวิชาชีพ สามสิบหก สาขาวิชา นะครับส่วน กลุ่มที่ยังไม่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพจะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขาวิชาโดยเฉพาะ สิบเจ็ด สาขาแรกตามที่ท่านเห็นนะครับมีสาขากายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดการเงินการบัญชี นะครับจิตรกรรมจิตวิทยาคลินิกดนตรีพื้นเมืองนาฏศิลป์ เอกโขนนะครับภาษาพม่าภาษาเวียดนามภาษาสเปนเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็โสตทัศนศึกษาหลักสูตรและการสอนอุตสาหกรรม ไฟฟ้าอุตสาหกรรมศิลป์ช่างก่อสร้างอุตสาหกรรมศิลป์ช่างยนต์แล้วก็ภาษามาลายูเนี่ย เป็นสิบเจ็ดสาขาที่ขณะนี้ได้มีการสำรวจแล้วว่าผู้ที่เรียนจบ ครูห้าปีนะครับยังไม่มีผู้สำเร็จ ในสาขานี้ฉะนั้น ในการเปิดสอบครั้งนี้เนี่ยจะมีอยู่สิบเจ็ดสาขาที่เปิดไปแล้วก็ถ้าบังคับใบประกอบวิชาชีพ ตัวจริงเลยนะครับก็จะไม่มีผู้สมัครคนที่ หน่วยงานที่เป็นผู้ใช้ก็จะเดือดร้อนก็คือ โรงเรียนในสังกัดสพฐทั้งหมดนะครับอันนี้จะได้รับการยกเว้นในสิบเจ็ดสาขาวิชานี้เป็นเบื้องต้น ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอีกแปดสาขาวิชานะครับอีกแปดสาขาวิชา ได้แก่วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ทั่วไปฟิสิกส์เคมีชีววิทยาคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษและก็เยอรมันเนี่ย เป็นสาขา วิชาที่แม้จะมีผู้สำเร็จการศึกษาแล้วแต่โดยสถิติการสอบที่ผ่านมานั้น วิชาเอกเหล่านี้ไม่เพียงพอนะครับต่อการบรรจุและก็แต่งตั้ง เนื่องจากว่าเมื่อเปิดสอบแล้วแม้จะมีผู้สมัครจำนวนมากก็จริงแต่ผู้ที่สอบผ่านขึ้นบัญชีนั้นมีจำนวนไม่เพียงพอกับ ที่เราจะใช้บรรจุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาเยอรมันนั้นโดยสถิติการสอบวสิบหก วสิบเจ็ดที่ผ่านมาไม่มีผู้ที่จบแล้วมีใบประกอบวิชาชีพที่จะมาสมัครให้กับเราฉะนั้นก็จะมีอีกแปดสาขาวิชาที่เราจะประกาศให้ไม่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพนะครับ ในการในการมาสมัครนะครับฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่จะต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพมีสามสิบหก สาขาวิชานะครับท่านก็ดูยกเว้นยี่สิบห้าสาขาที่ในวันสมัครนั้นไม่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพนะครับก็ให้บันทึกตามที่สพฐให้ไปว่าไม่มีไม่มีแล้วก็เตรียมบันทึกเพื่อที่จะขอ ใบอนุญาตทำการสอนหลังจากที่สอบได้นะครับประกาศชื่อในชุดแรกที่จะบรรจุและแต่งตั้งก็จะต้อง ขอทันทีแล้วสพฐจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการขออนุญาตยกเว้นการบรรจุแต่งตั้งนะครับ ส่วนเรื่องการปฏิบัตินะครับก็อยากจะเรียนกับท่านว่า เราจะต้องมีการเพิ่มเติม แนวปฏิบัติในการประกาศรับสมัครนะครับก็ต้องแก้ไขเพิ่มเติมประกาศรับสมัครโดยแยกเป็นสองประเภทประเภทที่หนึ่งก็ว่ายี่สิบห้าสาขาวิชา ที่ได้รับการยกเว้นยังไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพตัวจริงนะครับก็จะมาขอภายหลังนี่คือตามประกาศเดิมเนี่ยที่เราเคยประกาศหกสิบเอ็ดสาขานั้นก็ยังเหลืออีก ยี่สิบห้าสาขาที่ไม่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพนะครับส่วนที่เหลือสามสิบหกสาขานั้นต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพแนวปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยทางสพฐ กำลังรอหนังสือจากกคสแล้วก็จะแจ้งให้ท่านทราบด่วนในวันนี้เพื่อที่ท่านจะได้ประกาศแก้ไขเพิ่มเติมประกาศของกสจ.ภายในวันนี้นะครับภายในวันนี้นะครับตามสไลด์ที่เห็นนะครับประเภทที่หนึ่ง ยี่สิบห้าสาขาวิชากลุ่มที่หนึ่งนะครับก็ใช้ แยกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งใบประกอบวิชาชีพใบปฏิบัติการสอนหรือใบรับรองสิทธิ์อันนี้ใช้ได้หมดนะครับก็ใช้ได้หมดเวลาที่จะบรรจุกลุ่มที่สองถ้าไม่มีถึงสามเนี่ยให้ขอหนังสืออนุญาตปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบอนุญาตนี่หมายถึงในวันที่สอบได้แล้วนะครับ อ่านะครับ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าประเภทที่สอง มีไหมประเภทที่สองไม่มีนะครับข้อมูลรายละเอียดก็จะแจ้งให้ท่านทราบครับอันนี้เป็น เป็นข่าวที่ยืนยันแล้วก็ในรายละเอียดทั้งสื่อมวลชนที่ออกไปขณะนี้ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ได้แจ้ง เป็นการทั่วไปให้กับสังคมรับรู้แล้วเหลือแต่ทางฝ่ายปฏิบัติคือทางฝ่ายของเราเนี่ยก็ปฏิบัติตามที่ท่านท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ข่าวครับ ไม่ใช่พอเข้าใจผิด
ขอเชิญท่านนำพรต่อไปครับ
ครับกราบเรียนท่านเลขาธิการ และก็ท่าน รองและท่านผู้ช่วย และก็ตลอดพี่น้องศึกษาธิการจังหวัดและผอเขตทุกท่านครับ ผมขออนุญาตลงในรายละเอียดของการปฏิบัตินะครับสืบเนื่องจาก การดำเนินการสอบแข่งขันคราวนี้ มีรายละเอียดค่อนข้างที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นครั้งที่สาม แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนั้นในทางปฏิบัติเนี่ย ทางผมเองก็พยายามที่จะหาวิธีการให้ผู้ปฏิบัตินั้น ได้มีวิธีการในการที่แก้ไข จากการมติกคสเมื่อเช้านี้นะครับ เพื่อให้ลงสู่การปฏิบัติในวันพรุ่งนี้ได้เกิดความชัดเจนร่วมกัน ผมขออนุญาตขยายความที่ท่านรองได้นำเรียนเป็นเบื้องต้น เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือสิ่งที่พวกเราจะต้องทำร่วมกันก็คือการเพิ่มเติมประกาศนะครับฉบับที่สามนะครับเนื่องจากเราประกาศไปแล้วครั้งที่หนึ่ง และประกาศครั้งที่สองนะครับ แล้วก็จะมีประกาศเป็นครั้งที่สามนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในสาขาวิชา ยี่สิบห้า สาขาวิชา ซึ่งตัวอย่างของประกาศตรงนี้นะครับเพื่อเป็นแนวเดียวกันเนี่ย เมื่อขณะนี้สปท.กำลังรอหนังสือ มติจากกคส.ที่จะแจ้งสปท.แล้วทางสปท.ก็จะทำเป็นตัวอย่าง ส่งไปให้ทางกับกสจ.ได้ออกประกาศเป็นของกสจ.อันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่ต้องปฏิบัติร่วมกันครับ ประเด็นที่สองครับที่จะต้องซักซ้อมก็คือเนื่องจากวันพรุ่งนี้ เป็นวันที่จะเปิดรับสมัครวันแรกนะครับ ก็อยากให้ทางสทจ.ได้จำแนกผู้สมัครนะครับ ออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มสาขาวิชาเอก ที่เราประกาศไปสามสิบหกสาขาวิชาเอก ที่กำหนดว่าไม่ต้องคือกลุ่มนี้สามสิบหกเนี่ยต้องมีใบประกอบวิชาชีพ นั่นก็หมายความว่า กลุ่มในสามสิบหกเนี้ยนะครับในวันสมัคร ตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายเนี่ย จะต้องมีใบอยู่ทั้งหมดสามประเภทนะครับ คือใบที่หนึ่งซึ่งคณะที่จะมาใช้ในการ ประกอบการสมัครก็คือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู สอง ใบอนุญาตปฏิบัติการสอน สาม หนังสือรับรองสิทธิ์ตรงนี้ถือว่าเป็นเอกสารที่ ใช้แทนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสำหรับสาขาสามสิบหกสาขาทั่วไปนะครับที่ไม่ได้รับการยกเว้น กลุ่มที่ กลุ่มนี้นะครับก็คือผู้ไม่มีใบสามใบเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ในการสมัครนะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มยี่สิบห้าสาขาวิชา นะครับ ซึ่งท่าน รองได้กรุณานำเรียนไปแล้วนั้นนะครับ จะมีทางปฏิบัติอยู่สอง สอง สองประเภท ประเภทที่หนึ่งในกลุ่มยี่สิบห้าวิชานี้อาจจะมีบางสาขาวิชาที่ผู้สมัครอาจมีใบ ประกอบวิชาชีพครูในสามประเภท คือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ใบอนุญาตปฏิบัติการสอนหรือหนังสือรับรองสิทธิ์อยู่ก่อนแล้วเนี่ย ในกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพก็สามารถมาสมัครในสาขาที่ ที่ กำหนดเป็นสาขาขาดแคลนนะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ในวันสมัครเนี่ย ผู้สมัครก็มีสิทธิ์ที่จะมายื่นใบสมัคร แต่ให้กรอก ใบคำขอ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ เพื่อเราจะใช้ในกรณีที่สอบแข่งขันได้แล้วเนี่ยนะครับทางสปท.โดยสทจ.เนี่ยก็จะส่งคำขอมาที่สพรหรือสปท.จะประสานงานกับครุสภา เพื่อเพื่อออกหนังสือ ให้กับผู้ที่สอบผ่านอันนี้ก็เป็นแนวปฏิบัติเพราะฉะนั้นการปฏิบัตินี้ค่อนข้างที่จะมีประเด็นขึ้นมาในในกลุ่มยี่สิบห้าสาขาวิชาเอกให้แยกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่มีใบกับกลุ่มที่ยังไม่มีใบนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทาง แต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ที่สามสิบหกสาขาวิชาเอก หรือยี่สิบห้านะครับ ก็อยากจะเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการสอบคราวนี้ ในสาขาวิชาเอกที่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจบอะไรก็มาสมัครได้ คนที่จะสมัครได้ต้องจบในสาขาที่กคศ นะครับรับรองนะครับและต้องมีหน่วยกิตการเรียนในสาขาวิชาเอกนั้นไม่ต่ำกว่า สามสิบหน่วยกิตอันนั้นคือหลักพื้นฐานนะครับ แต่ในสามสิบหกสาขาวิชาที่กำหนดให้มีใบประกอบวิชาชีพ ผู้สมัครทุกคนต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสามประเภทนะครับส่วนยี่สิบห้าสาขาวิชาเอกที่ประกาศใหม่ในวันนี้นะครับ ให้โอกาสทั้งคนที่มีใบประกอบวิชาชีพและไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพได้ยื่นใบสมัครได้อันนี้เป็นเป็นสาระสำคัญในการที่จะ เป็นส่วนประกอบในการที่จะให้ทางสทจ.ได้ถือปฏิบัติในวันพรุ่งนี้ให้ให้ให้ตรงกันนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวอย่างของประกาศที่จะเพิ่มเติมไปในครั้งที่สามเนี่ยนะครับ ทางสพรจะ ยกร่างและก็จะส่งขึ้นเว็บให้กับทางสทจ.นะครับได้ได้ ได้ไปใช้ในวันนี้เนื่องจากต้องรอหนังสือสั่งการหรือมติของกคสนะครับอันนี้ก็ก็ก็นำเรียนเป็นเบื้องต้นให้ท่านท่านรองและท่านผู้ช่วยได้ ได้นำเรียนเพิ่มเติมครับนะครับ
ครับขอบคุณท่านผอ.สบลนะครับ ทางฝ่ายปฏิบัติมีอะไรที่จะซักถามเพิ่มเติมหรือเสนอแนะ ในการดำเนินการไหมครับเชิญเลยครับ เราจะใช้เวลาประชุมไม่มากนะครับเพราะมีประเด็นสำคัญอยู่ประเด็นเดียวในวันนี้ เชิญครับเชิญครับ
เออยกมือได้เลยนะครับ เขตไหนที่จะสอบถามนะครับ หรือแจ้งมาทางไลน์เลยนะครับ
กาญจนบุรีสองใช่ไหม เชิญเลยครับเปิดไมค์เลยนะครับ ท่านอนันต์ ได้ตั้งใจจะถามไหมหรือว่าเผอิญเกาหัวเฉยๆไม่มีไม่มีไม่ ไม่ไม่ถามอะไรนะครับเข้าใจแล้วนะครับ อ่าครับขอบคุณครับ แต่ละเขตพื้นที่นะครับเรียนว่า ท่านต้องให้ฝ่ายเทคนิคของท่านได้ ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็วิธีการใช้ให้มีคนที่ควบคุมระบบได้มากกว่าหนึ่งคนเพราะ เพราะนโยบายในการประชุมผู้อำนวยการเขตเนี่ย จะใช้ทางไกลนี้มากขึ้นทุกวันแล้วก็อาจจะเป็นงานประจำการพบกันแบบ face to face เนี่ยจะน้อยลง นะครับเนื่องจากว่า ทั้งภาระในเรื่องงบประมาณแล้วก็เวลาในการทำงานของ ท่านทั้งหลายด้วยนะครับแล้วก็ข้อจำกัดในการรับรู้ ถ้ามาประชุมเพียงผู้อำนวยการเขตหนึ่งท่านนั้นก็อาจจะมี การเก็บ เรื่องราวในรายละเอียดปฏิบัติได้ได้ไม่ครบถ้วน แล้วก็ต้องไปถ่ายทอดกับผู้ปฏิบัติเราก็จะใช้วิธีการนี้ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในอนาคตนั้นรัฐมนตรีว่าการท่านก็จะมาใช้ช่องทางนี้ในการพบปะกับพวกเราบ่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เขตไหนมีอะไรไหมครับโดยสรุปก็คือ concept ง่ายๆนะครับ มีวิสาขาวิชาที่เรายกเว้นที่ไม่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพยี่สิบห้า สาขาวิชานะครับแล้วก็ที่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพหรือใบแทน สามประเภทแรกในวันสมัครอยู่สามสิบหก สาขาวิชา นี่พูดถึงภาพรวมของประเทศนะครับเดี๋ยวท่านจะงงอีกว่า ของท่านเปิด สิบสี่สาขาวิชามันยี่สิบห้าตรงไหนสามสิบหกตรงไหนนี่ผมเราพูดถึงในภาพรวมของประเทศฉะนั้นท่านก็ไปตรวจดูว่าในในสาขาวิชาที่จังหวัดของท่านประกาศนั้น นะครับตรงกับ ยี่สิบห้าสาขาวิชาเนี้ย วิชาอะไรบ้างนั่นก็คือวิชาที่จะไปยกเว้นที่ในวันสมัครไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพหรือใบแทนใดๆนะครับก็ทำตามแนวปฏิบัติเดิมก็คือถ้าไม่มีใบประกอบวิชาชีพก็ให้บันทึกพร้อมที่จะขอรับบริการว่าถ้า ถ้าสอบผ่านเป็นชุดแรก นะครับการประกาศครั้งแรกถือเป็นใบเรียกตัวเป็นหนังสือเรียกตัวมารายงานด้วยเนี่ยสพทก็จะบริการเอาตามเอกสารนั้นเนี่ยไปขอให้ไปขอใบยกเว้นทำการสอนได้นะครับ จะได้ลดภาระของครูเรื่องค่าใช้จ่ายของครูที่เริ่มทำงานจะได้มีภาระหนี้สินอะไรเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกนะครับ ดูแล้วเขตน่าจะเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยดีนะครับ ประเด็นเพิ่มเติมเชิญท่านผอ.สพลครับ
ครับมีมีประเด็นที่ที่ประชุมครั้งก่อนคณะ ได้สอบถามเกี่ยวกับสาขาวิชาที่กคส รับรองว่ามีกี่สาขาอย่างไรนะครับ ตอนนี้ท่านสามารถเมื่อเมื่อวานนี้นะครับที่ประชุม การรับรองวุฒิล่าสุดเมื่อวานนี้ก็จะมีเข้าอยู่หลายสาขาวิชา ซึ่งทางกคสเนี่ยนะครับจะได้นำลงเว็บไซต์ในในวันนี้ให้แต่อย่างไรก็ตามเพื่ออำนวยความสะดวก ทางสพรได้ขอกคสได้ก๊อปปี้ลงแผ่นซีดีนะครับซึ่งทางสพทก็จะได้ทำเป็นก๊อปปี้แล้วก็ส่งให้กับจังหวัดต่างๆถ้าประสงค์ที่อยากจะได้เพราะเพราะทางกคสเขาบอกว่าถ้าเข้าดูทางเว็บไซต์เนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยโอกาสที่จะตรวจสอบเนี่ยมันจะทำลำบาก แต่ถ้าทำในในเป็นเอกสารที่เป็นแผ่นซีดีไปเพื่อการตรวจสอบเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความสะดวกตรงนี้ทางสพร ได้ได้จัดเตรียมให้แล้วนะครับและจะส่งไปให้ท่านทาง อี เอ็ม เอส โดยด่วนที่สุดนะครับอันนี้ก็ก็ก็เป็นเอกสารส่วนหนึ่งที่จะทำอำนวยความสะดวกให้กับท่านเพื่อการตรวจสอบครับ
ครับจะส่งให้ทุกจังหวัดเลยนะครับจะได้สะดวกนะครับไม่ต้องมารอว่าอยากได้หรือไม่อยากได้นะครับ ก่อน ยุติการประชุมในวันนี้นะครับขอเรียนสถานการณ์โดยรวม จากส่วนกลางให้ท่านทราบว่าสถานการณ์ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ก็มีทั้ง ทางสถาบันผู้ผลิตครู ที่ได้ออกมาเรียกร้องต่างๆแล้วก็ กระแสสังคมก็อาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ก็มีข้าราชการครูของเราส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็มา มาแสดงความเห็นหลายคนนั้นดีครับให้ข้อมูลทางวิชาการที่น่าคิดแต่หลายคนยังใช้ภาษาที่ ที่ไม่เหมาะสมแล้วก็น่าจะต้องต้องทบทวนนะครับว่าบางครั้งไปก้าวล่วงถึง ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใหญ่เนี่ย ขณะนี้ก็เขาเก็บข้อมูลไว้หมดนะครับทางฝ่ายเราก็ต้องดูว่าคนของเรานั้นไปทำอะไรที่ทั้งผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือไป ละเมิดเรื่องของส่วนบุคคลนะครับก็อยากฝากเตือน ฝากท่านเตือนไปยังเพื่อนครูอาจารย์ว่าเรื่องของเนี่ยมีอยู่สองสามประเด็นก็คือ เรื่องของการปฏิบัติตนของคุณครู ในฐานะเป็นข้าราชการนั้น เรามีหน้าที่ปฏิบัติตามนโยบายที่เป็นกฎหมายที่ถูกต้อง แม้จะในเรื่องเอ่อในเรื่องความเข้าใจไม่เข้าใจในสังคมนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับและประการที่สองเรื่องของการ แสดงความคิดเห็นในสื่อต่างๆโดยเฉพาะสื่อโซเชียลมีเดียนั้นบางคนมีความคิดว่า อยู่ในวงของตัวเองวงไลน์ของตัวเองกลุ่มตัวเองคิดว่าเป็นเรื่องของในที่ไม่ได้เปิดเผยไม่ได้สื่อสารแต่จริงๆแล้วเป็นการสื่อสารนะครับแต่โดยรวมนั้นขอเรียนว่าต้องขอขอบคุณขอชื่นชมครูของเราทั้งประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างนี้มีบางคนที่อาจจะมีความเห็น ไปบ้างก็ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ให้ศึกษาทำความเข้าใจว่าในฐานะข้าราชการนั้นเราควรปฏิบัติตนอย่างไรและศึกษาในเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะครับศึกษาในเรื่องมารยาทในการแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ก็อยากเรียนท่านว่าที่ผ่านมาทีนี้เนื่องจากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเสาร์อาทิตย์นั้น เป็นช่วงที่เป็นวันหยุดราชการนะครับ ผู้บริหารทั้ง ทุกองค์กรและรวมถึงท่านรัฐมนตรีนั้น ท่านไม่ได้อยู่ ปฏิบัติราชการ ในวันดังกล่าวกันนะครับก็เป็นวันหยุด ท่านรัฐมนตรีก็อยู่ที่ประเทศอังกฤษ ท่าน เลขาธิการทุกแท่ง ท่านก็ไม่ได้มาปฏิบัติราชการแต่หลังจากที่เปิด งานมาแล้วเปิดวันราชการมาแล้วเมื่อวานนี้ทั้งท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ได้ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วว่าทำไมเราจึงต้อง เปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยเข้ามา อสอบนะครับ แล้วก็ท่านเลขาธิการของเราท่านการุณสกุลประดิษฐ์ท่านก็ได้ให้ข้อมูลแล้วว่ามันมีสาขาวิชา ที่ไม่มี ผู้สำเร็จการศึกษาห้าปีด้วย แล้วก็มีสาขาวิชาที่ขาดซ้ำซากคือบรรจุเท่าไหร่ก็มีผู้สอบผ่านไม่เพียงพอแล้วก็มีบางสาขาวิชาถ้าจะใช้ใบประกอบวิชาชีพไม่มีผู้สามารถมาสมัครได้นะครับเราจึงมีความจำเป็นจะต้องเปิดโอกาสให้คนที่จบสาขานั้นๆเนี่ยเข้ามาสอบโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูจากนั้นก็มีสำนักงานอาชีวศึกษาก็ได้ให้ความเห็นว่า กรณีที่ไม่ใช้ใบประกอบวิชาชีพนั้นทางอาชีวศึกษาก็มีความจำเป็นเพราะยังมีอีกหลายสิบสาขาวิชาที่ทางอาชีวะเนี่ยจำเป็นต้องใช้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาสอนในสาขานั้นๆนะครับพอหลังจากเมื่อวานนี้ที่มีการเปิดวันราชการมาแล้วกระแสต่างๆก็ลดลงในเชิงที่ไม่เข้าใจนะครับโดยเฉพาะของกลุ่มข้าราชการของเรานั้นก็มีความเข้าใจแล้วก็ไม่ไม่มีคนมาออกแสดงความคิดเห็นในเชิงลบนั่นหมายความว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีวิจารณญาณที่จะ รู้ว่าเป็นความจำเป็นของหน่วยงานของเราที่เป็นผู้ใช้นะครับแต่ทางสถาบันผู้ผลิตนั้นอาจจะมีความคิดเห็นอีกทางหนึ่งก็เป็นเรื่องของเชิงวิชาการนะครับในประการสำคัญก็คือเราไม่อยากให้ ครูของเราไปเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนไหวที่ไม่พึงประสงค์ของของบ้านเมืองทำให้เกิดความวุ่นวายก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการเขตผู้อำนวยการโรงเรียน ก็ได้ดูบุคลากรของท่านนะครับถ้ามีความสงสัยในทางปฏิบัติในหลักเหตุหลักผลเนี่ยนะครับ ก็พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่แล้วก็ถามมายังท่านเลขาธิการหรือถามทางผมถามผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะได้ให้ความเข้าใจกับสังคมร่วมกันนะครับผมคิดว่าการดำเนินการครั้งนี้โรงเรียนที่เปิดประสอนภาษามคธ ไม่มีผู้สมัครสอบเนี่ยก็จะมีมีโอกาสได้คุณครูโรงเรียนที่เปิดสาขานาฏศิลป์เอกโขนเนี่ย นะครับเขาไม่มีคนจบห้าปีนะครับเราก็จะได้มีมีครูโรงเรียนที่เปิดวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับโรงเรียนที่เปิดสาขา เยอรมันโรงเรียนที่เปิด สาขาภาษามาลายูเนี่ยเราก็จะมีคนที่มีจบทางด้านนี้มาเป็นครูของเรานะครับในยี่สิบห้าสาขาเนี่ยนั่นคือประโยชน์ของหน่วยงานผู้ใช้นะครับแต่ว่าการประกาศครั้งแรกนั้นเราอาจจะเป็นการเปิดกว้างไปก็ทำให้สังคมยังยังตามไม่ทันฉะนั้นเราก็โฟกัสไปที่ ยี่สิบห้า สาขาวิชาจึงฝากท่านผู้อำนวยการเขตนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้เป็นผู้อธิบายกับสังคมในพื้นที่ที่ท่านอยู่ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่พบปะกับท่าน ท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ส่วนแนวปฏิบัติว่าจะประกาศอย่างไรอะไรอย่างไรเนี่ยแล้วรอดูรายละเอียดจากท่านกกสซึ่งอย่างไรก็จะให้ท่านประกาศในวันนี้ เข้าใจอยู่ว่าวันพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะจะเป็นวันเริ่มเริ่มรับสมัครแล้วนะครับวันยังไงวันนี้ก็ต้องมีประกาศเพิ่มเติมให้ท่านติดตามที่เว็บไซต์ของสพลหรืออาจจะมีอาจจะมีข้อความส่งไปในโทรศัพท์บอกท่านว่าขณะนี้หนังสือที่แจ้งให้แก้ไขอย่างเป็นทางการนั้นได้ส่งเข้าไปในระบบแล้วก็จะให้สพลเนี่ยส่งข้อความทางไลน์หรือทาง เอส เอ็ม เอส ให้ท่านได้รับทราบจะได้รู้ว่า ข้อมูลไปถึงแล้วนะครับ มีอะไรไหมครับมีมีท่านใดไหมครับยังอยากจะเสนอแนะการทำงานครับเชิญครับ ครับถ้าไม่มีก็วันนี้ขอบคุณท่านทั้งหลายที่ได้ใช้เวลามาพบปะกันไม่ไม่นานนะครับก็เหมือนกับ นั่งรถมาทานกาแฟอยู่ในเมืองในตัวอำเภอที่ตั้งของท่านแป๊บเดียวแค่นั้นเองครับสวัสดีครับ